ในในใน องค์ประกอบต่างๆของ security นะครับไม่ว่าจะ นี่ก็ตรงนี้ฮะ
ท่านท่านท่าน ครับผม
ฮะ เพราะ security plan จะมีรายละเอียดมากพอสมควร
ครับในส่วนของฝ่ายผู้ตัดสินที่ขอเพิ่มเติมเรื่อง รถนำส่ง วันละสองเที่ยวครับเพราะว่า
เนื่องจากว่าต้องอาจจะต้องเป็นการทำงานร่วมกันกับทาง
ที่ที่เราคุยกับน้องไว้แล้ว แล้วก็ ในเรื่องของแม่บ้านเนี่ยเราก็มี สามสิบ นายที่จะ
ระยะทางจากที่จอดรถสำรองไปสนามกีฬาแข่ง ก็ต้องดูว่าระยะทาง
ครับผมในส่วนของ เอ เอฟ ซี ก็จะเป็นในส่วนของ
ส่วนหนึ่งก็อยากจะ ให้เป็นข้อมูลทราบร่วมกันก็คือว่าเรามี ที่ที่คิดว่า ครั้งนี้เนี่ยเราจะมี การจำหน่ายบัตรในการแข่งขันนะฮะซึ่ง เราก็จะมีแคมเปญมากมายที่จะทำให้ผู้คนสนใจนะฮะแล้วก็ตรงเราเราเราก็เน้นเรื่องการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งตอนนี้ในขณะนี้เราเราก็เริ่มแล้วนะครับ การ จำหน่ายบัตรเนี่ย ในขณะนี้ก็จะเริ่มสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะทางไทยทิคเก็ตมาสเตอร์นะครับแล้วก็ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะหรือไทยทิคเก็ตมาสเตอร์
เมเจอร์ครับ
เมเจอร์นะโอเค
ก็สุดท้ายเดี๋ยวให้ทางคุณหมอช่วยเชิญชวนแฟนๆฟุตซอลให้มาชม
ก็ ครับ
รายการนี้ครับ
ก็ อยากเรียนนี้นะว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สโมสรเอเชียฟุตซอลเนี่ยนะครับก็เป็นการแข่งขันที่ผมคิดว่าเป็นการแข่งขันที่ระดับสูงมากของของฟุตซอลนะครับในในเอเชียแล้วก็อีกทั้งตัวแทนสโมสรไทยก็เคยเป็นถึงแชมป์เอเชียนะครับแล้วก็เป็นรองแชมป์เอเชียในปีต่อมาด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะนะเพราะว่าผมเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย จะเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับและเป็นครั้งแรกที่จัดในเมืองไทยนะครับสโมสรที่ ชลบุรีบลูเวฟก็เป็นตัวแทนที่เคยเป็นระดับแชมป์เอเชียมาแล้วก็อยากจะให้เห็นถึงศักยภาพของฟุตซอลไทยนะครับในระดับเอเชียผมคิดว่าเรามีลุ้นแน่นอนนะครับนอกจากนอกจากเราจะผมเชื่อว่าเราจะจัดการแข่งขันครั้งนี้ที่มีคุณภาพที่ดีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยทีมจากตัวแทนของ ประเทศไทยเนี่ยก็คือชลบุรีบลูเวฟก็มีโอกาสที่เป็นแชมป์ในครั้งนี้สูงก็อยากให้เข้ามาชมการแข่งขันครั้งนี้มากๆครับบัตรราคาถูกมากบัตรราคาร้อยเดียวสามารถชมได้ถึงสี่คู่ต่อวันนะครับซึ่งถ้าจะพูดถึงเฉลี่ยต่อคู่ก็แค่ยี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ สนามแห่งนี้ก็เป็นสนามที่ยิ่งใหญ่ก็อยากจะให้มาสัมผัสสนามแห่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ